เอาพี่พลอยตื่นก่อนเนาะ พลอยตื่นหรือยังนะพี่พลอยยังไม่ตื่นเลย รอพี่พลอยก่อนนะคะ รอพี่พลอยก่อนแป๊บนึง มีออมสินด้วยอันหนึ่งเต็มไปแล้วอันนี้อันที่สองของหนูค่ะ
เย้
ยายฝึกให้เอ้าอย่าเอาไปลูกอย่าเอาไปเดี๋ยวตาน้อยมาเอาเก็บมาเก็บมาเดี๋ยวตาน้อยมาเอาของเราไป เอาเก็บมาเลย
ไม่ของเพชร
นี่ของเพชรอุ้ยมีหมีด้วยหมีตุ๊กตาด้วย เนี่ย
ไม่มีพวกกาปีโถ
ไอ้ปีละโถนะเอาหยอดหยอดต่อหยอดต่อลูก
ไม่หยอด
หยอดต่อหยอดไหนหยอดได้ไหม หยอดได้ไหม
ไม่อยากจะขอ
เอา
นี่ ก่อน
บอกสิเธอจะเอาเท่าไร ใกล้จะหมดแล้วน้องเพชรเก่งจังเลย พี่พลอยนับถึง10แล้วนะ แล้วก็วันทูดูเนี่ยหนูชอบ ใครอะเอารูปอะไร โอ้ติดตามต้าวแฝดตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ขอบคุณค่ะ ทีวีไปไหนทีวีไปบ้านหลังใหม่แล้ว บ้วนหัวใจ <laughs> ส่งจูบด้วย ติ้ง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  รอพี่พลอยรอพี่พลอยก่อนอ่ะเอาบอกแฟนคลับเข้ากลุ่มเลยบอกแฟนคลับไปเจอน้องเพชรน้องพลอย
โอ้หนาวจัง
หนาวจัง หนูจะทำอะไรให้คุณยายไหมนะ
หนาว
หนาวเหรอยายกอดไหมยายกอดไหม ยายกอดไหม
ค่ะ
มีหัวใจด้วยเหรอลูก พี่เพชรน่ารักจัง คนสวยมาแล้วค่ะ คนสวยมาแล้ว
หนาวจังอีกแล้ว
หนาวจังอีกแล้วเอาได้ไงหัวใจมาแล้ว รักหน้าเต้าแฝดขอบคุณค่ะคุณเบลสาวนี
หนาวจัง
นับ
หนาว
เอาหนาวมาเหมายายกอด
เอา
เอาหนาวอะไรหนาวอะไรเนี่ยหนาวอ๋อหนาวตรงนี้เหรอ อ๋อนี่กระโปรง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 สั้นมาเมื่อกี้เนี่ย เอา ขอดาวหน่อยอาทิตย์เห็นปะ ไหนขอยังไง อาทิตย์ขอดาว กินติมหน่อยค่ะ
มันหักแล้ว
คนของบ้านย้ายบ้านใหม่เอาเฉพาะของใหญ่ๆค่ะของเล็กๆก็ไปเรื่อยๆ
มันหัก แต่มันหักแล้วมัน แล้วกันแล้วกันแล้วกัน
แล้วก่อนแล้วก่อนเหรอ
ตู้เย็นมัน
อะไรนะลูก
ตู้เย็นตู้เย็น
โอ้ตู้เย็นเอาไปไว้ซัมสูงลูกเอาไปไว้บ้านทวดนะจ้าไปไว้บ้านทวดนะคะ เอาไว้บ้านทวด ไว้บ้านทวดนะลูกเนาะโอ้ยคนแข้งของคนก็เป็น นี่ล่ะพูดไม่มีหางเสียงเลยโอ้ยภาษาเด็กน้อย โอ้ยกาแฟยายเหรอลูกมา
น้ำเพชรกิน
อ่ะเดี๋ยวยายเรียก น้องเพชร น้องเพชรจ๋าก่อน
น้ำเพชรจ๋า
นั่นไง มึงเจ้าว่าภาษาเด็กหน่อยเนาะ
กินเร็ว
โอ้กินแล้ว
เรากินน้ำ
<laughs> นู่นนู่นน้ำหนูอยู่นู่นนู่นน้ำหนูอยู่นู่นหนูกินเร็วหน่อย เนี่ยน้ำหนู ยังไงน้ำหนูเอาคนละหลอดเลยลูกคนละหลอดเลยน้ำหนูยายซื้อให้นะ คนละหลอดให้น้องดูดด้วยลูก น้องดูดด้วย มีน้ำหงน้ำตาด้วยนะพ่อมัน กลัวตาน้อย พี่พลอยจ๋าเดี๋ยวนะพี่พลอยจ๋า
จ๋า
<laughs> น้องเพชรจ๋า นู่นน่ะโอ้ย
ไป
เออ
เด้
ตู้เย็นเนาะอะไรนะลูก อ๋อตู้เย็นเอาไปไว้ให้ทวดไง เดี๋ยวทวดไม่มีใส่น้ำเอาไว้ให้ทวดนะ <laughs> อ๋อตู้เย็น อ๋อหวงของเจ้าของ <laughs> ตาทำไมไม่เอาเนี่ย ทำไมไม่เอาเนี่ย เนี่ยอยากได้ตู้เย็นเนี่ยอ๋อ
เดี๋ยวยังขนม
ตู้เย็นใส่ขนมเหรอลูกโอเค โอเคตู้เย็นใส่ขนม เอ้ย ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา
ไม่เอาตู้เย็น
ตู้เย็น ตู้เย็นไม่เอา ไม่เอาตู้เย็นเนาะ ไปแล้วยายพาไปหาพ่อกันไปหาพ่อกันกับลุงวิทย์เนาะ หาอาร์ตนะอาร์ตอยู่โน่นไหน โอเคโอเคปะ ไปแล้วยายเราปิดไลฟ์กันดีกว่า เราปิดไลฟ์กันไหมไปหาพ่อกันเนาะ
หาแม่ดีกว่า
อ่ะหาแม่ดีกว่าพอตื่นขึ้นมาพอตียางคือไปตึงเฮียนวานแม่อยู่ตึงเฮียน พี่พลอย พี่พลอย
จ๋า
นั่นน้องเพชร น้องเพชร
น้องไห้
น้องไห้ <laughs> น้องเพชร
กลัวน้อย
กลัวน้อย น้อยกลับแล้วไงลูก น้องเพชร
กลัวน้อย
น้องเพชร
กลัวน้อย
น้องเพชร
กลัวน้อย
อ๋อ กลัวน้อยเหรอลูก
กลัวน้อย
น้องเพชร
กลัวน้อย
โอเค
กลัวน้อยไปเลย
กลัวน้อยไปเลย
โอ้ย โอ้ย น้อยตัวน้อย
ไหน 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 อึ๊บ โอ้ย จ๋า